วันนี้จะมารีวิวนะครับ เครื่องขัด สีขัดเงานะครับ แบบไร้สายนะครับ สะดวกสบายมาก ไม่ถึงพันนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ได้ตาม ไอ้พวกขายออนไลน์นะครับ มันก็จะมีตัวเครื่องนะครับมีมาให้เนี่ย แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่จะมี 2 ก้อน นะครับ พร้อมที่ชาร์จไขควงนะครับ จะมีแผ่น กระดาษทรายมาให้นะครับ ไว้ขัด หยาบไปก่อนนะครับ ครับฟองน้ำ ขัดเงานะครับ2อันนะครับ แล้วก็อันที่ติดมานี่ก็คือ ขนแกะนะครับ อันนี้ผมลองใช้อยู่ใช้ไปนิดนึงนะครับ ครับ คู่มือนะครับ โอเค ตัวนี้มันจะมีระดับแบตเตอรี่บอกนะครับ ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ แล้วก็ความเร็วนะครับ ความเร็วถึง7ระดับนะครับเร็วมาก นะครับ แล้วก็ปิดโอ้สะดวกสบายมาก ขัดตรงไหนก็ได้ครับไม่ต้องหาสายเสียบแล้วก็แบตหมดปุ๊บ ก็ ไปชาร์จก้อนหนึ่งใช้ก้อนหนึ่งครับสลับกันได้แล้วก็แบตนี่รู้สึก หน้า12โวลต์นะครับ 1,500 มิลลิแอมแปร์นี่ น่าจะ ใช้ร่วมกับสว่านได้แหละดูแล้วมันทรงสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย สว่านไฟฟ้ามันก็ใช้ทรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน ครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ เครื่องขัดสีขัดเงารถยนต์นะครับ พอดีตรงเนี้ยสีมันด้าน นะครับ โดนแดดเลียนะครับ สีมันก็เลยด้านนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาขัด ให้มันเงานะครับโดยที่ไม่ต้องไปทำสีใหม่ ขั้นแรกเนี่ยมันจะมี2อย่าง นี่เราต้องใช้น้ำยา ขัดหยาบไปก่อนนะ ครับทาให้ทั่วเลยตรงที่มันด้านๆเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ลงมือขัดนะครับ ขัดเสร็จถึงจะใช้น้ำยาขัดเงาตามนะครับ ยี่ห้อกาน่านะน้ำยาขัดเงานะครับ อันนี้เป็นเครื่องขัด ไร้สายนะครับสะดวกหน่อยไม่ต้องลากสาย ครับ ขัดตอนไหนก็ได้นะครับ มีระดับแบตเตอรี่บอก นะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ ซื้อมาแบตเตอรี่มีให้สองก้อนนะครับ เราขัดหยาบไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใช้น้ำยาขัดเงานะครับ ใช้เป็นนานๆด้านไหนจอดโดนแดดบ่อยมันก็จะแบบ ไม่เงานะครับ ตรงนี้จะโดนแดด สีจะออกด้านๆนะครับ เดี๋ยวขัดเสร็จแล้วก็จะมาลงน้ำยาขัดเงาแทนนะครับ โอเค หัวที่เขาแถมมาให้นะครับ จะมีหัวขัดนะครับ แล้วหัว ลงน้ำยา อันนี้คือขนแกะเอาไว้ ลงไอ้ขัดเงาขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนี่ย นะครับ ก็มีมาให้ครบเลย เดี๋ยวเราจะ มา ขัดเงานะครับ นะครับ แต้มยาทิ้งไว้ก่อนนะครับ ทาให้ทั่วเลยตรงที่มันด้านๆเนี่ย นะครับ มันจะมีคราบกาวที่ติด ไอ้กันสาดอยู่ ยังไม่ได้เลาออกนะครับ นะครับ แก้ไขง่ายๆไม่ต้องไปเข้าอู่นะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาขัดให้ดูนะ ครับ ก็ ขัด น้ำยาขัดเงานะครับ เบื้องต้น ให้มันทั่วๆก่อนนะครับ แล้วถึงจะใช้ขนแกะตามอีกทีนึงนะครับ เริ่มเงาแล้วครับ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใช้ขนแกะนะครับ ขัดเงานะครับ เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มความเร็วนะครับ อันนี้ความเร็วปกติอยู่ ครับขัดให้ แลกเกอร์มันเงานะครับ เงามากครับ แค่นี้เราก็จะได้ ความเงางาม ครับเหมือนใหม่มาแล้วนะครับสังเกตโอ้โหโดนแดดวิ่ง นะครับ ก็ อันไหนทำเองได้ก็ทำเองไปนะครับ ไม่ยากนะครับ เอาไปเข้าอู่คนก็ทำนะครับทำเองก็คนเหมือนกันนะครับ เขาทำได้เราทำได้นะครับ อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะครับ ครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ คนที่รถสีด้านนะครับ ก็ลองไปนำไปใช้ดูนะครับ จบรีวิวแค่นี้นะครับ